สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูปัญหานี้นะครับ ปัญหานี้ก็คือนะครับซับหมึกเนี่ย ฟ้องว่าเต็มนะครับในจอคอมเราปริ้นไม่ได้ครับ เพราะว่า ไฟเนี่ยกระพริบสลับกันแบบนี้เห็นไหมครับ ไฟจะ กระพริบสลับกันนะครับ วิธีแก้ไม่ยากครับผมไปเลยครับ เดี๋ยวผมพาทำครับว่าทำยังไงครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปโหลดโปรแกรมนะครับของ ตัว L360 นะครับมานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ถ้ายังไงลองไปดาวน์โหลดนะครับ ต้องดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นตัวนี้นะครับ Epson นะครับ เป็นตัวที่ให้เรา แก้ไขโปรแกรมนะครับ คลิกเข้าไปครับผม พอมันขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้กด run เลยครับผม แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้น run เพื่อลงโปรแกรมครับผม โปรแกรมที่เรา run ไปแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้คุณกดมาที่นี่นะครับ select นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกรุ่นนะครับโมเดล ของเครื่องปริ้นนะครับ ของผมเนี่ยเป็น L360 นะครับของ Epson นะครับ ผมก็เลือก L360 ครับผม พอเราเลือกนะครับโมเดลรุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มาเลือกพอร์ตนะครับ คุณก็คลิกตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยม นะครับ มันจะขึ้น USB ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราเสียบ USB เพื่อต่อกับเครื่องปริ้นนะครับ ให้คุณเลือก USB เสร็จปุ๊บกดโอเคครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาเลือกที่ตัว Subject Mode ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Wait in Pack Counter นะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับ นี่นะครับ เลือกคำนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคครับผม พอขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้คุณกดที่ Main Page Counter นะครับ กด 1 ครั้งให้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็มากดเช็คก่อน นะครับ คลิกไปที่เช็คนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่กดเช็คมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น max จากโรงงานนะครับ ที่เขาตั้งมานะครับ ตอนนี้ก็คือเต็มความจุที่ 100% เลยนะครับ ก็คือ 6,207 point นะครับในการปริ้นไปนะครับ ตอนนี้เต็ม 100% เลย ก็ให้คุณคลิกนะครับ เครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จากนั้นมากดตัวล่างครับ พอมันขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดโอเคครับผม เขาก็จะเคลียร์ในส่วนของ ตัวเคาน์เตอร์นะครับ ที่เขานับไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เขาบอกว่า please turn off the printer นะครับ เขาให้เราปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ คุณก็ไปปิดเครื่องปริ้น นะครับ กดโอเคนะครับ ปิดเครื่องปริ้นแล้วก็เปิดใหม่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้คือ Point นะครับเป็น0แล้ว นะครับ จากนั้นให้คุณกดโอเคครั้งหนึ่งครับ finish นะครับพูดผิด นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ออกจากหน้านี้ไปเลยครับ ออกไปเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของคอมนะครับ ทีนี้มาดูที่เครื่องปริ้นครับ ที่เราปิดไปแล้วนะครับ ลองเปิดดูว่าจุด 3 จุดตรงนี้มันหายไปไหมนะครับ ที่กระพริบ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เครื่องทำงานแล้วนะครับ ถ้าเครื่องทำงานแบบนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ ค้างแบบนี้ไม่กระพริบแล้วนะครับ จุดที่กระพริบตรงนี้หายไปแสดงว่ามันเคลียร์ซับหมึกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือวิธีแก้ไขแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องยกเครื่องไปศูนย์นะครับทำเองได้ นะครับ โดยตัวเราเองครับผม ทีนี้เราก็จะปริ้นจะถ่ายเอกสารจะสแกนไม่มีปัญหาแล้วครับ ถ้ายังไงนะครับ ลองทำกันดูนะครับ การแก้ปัญหาที่ง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ